อ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาคุยเรื่องชีวิตการทำงานในแบบสบายๆดูก่อนเนาะกินข้าวกลางวันที่ออฟฟิศเนี่ยถ้าแยกไปกินคนเดียวอย่างเงี้ยผิดไหม จากเทปที่แล้วเนี่ยโหตึงเครียดไปนิดนึงแต่จริงๆคือมันเป็นความเครียดที่อยากให้ให้ทุกคนเข้าใจปูพื้นฐานไว้ก่อนนะว่า
อ่า
ว่าจริงๆแล้วมันมัน เอช อาร์ เราทำงานยังไงเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้คุยเรื่องแบบ เรื่องชาวบ้าน
เรามาในบทบาทที่เราเป็นลูกจ้างเป็นเหมือนคนในออฟฟิศทั่วๆไปนั่นแหละ
อ่าใช่ เรื่องบ้านๆหน่อยแล้วกันหัวข้อแรกวันนี้เลยคุยกันว่ากินข้าวกลางวันที่ออฟฟิศเนี่ยถ้าแยกไปกินคนเดียวอย่างเงี้ยผิดไหม
เออ คือตอบไวๆก่อนว่า ก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ก็กำลังคิดภาพตามอยู่ว่าก็ใช่ก็เคยอยากไป <laughs> อยากไปกินคนเดียวเพราะว่าสิ่งที่อยากกินอาจจะไม่เหมือนคนอื่น
บ่อยไหม
ไม่ค่อยบ่อยนะไม่ค่อยบ่อยรู้สึกว่าส่วนตัวส่วนตัวนะข้าวกลางวันนะรู้สึกว่าไม่ได้อยากไม่ได้มีเวลา enjoy กับมันมาก
อืม
หลายๆครั้งก็รู้สึกว่าอ่ามันมีเวลาพักหลายๆที่ก็ชั่วโมงเดียวอะนะหมายถึงว่าก็จะกินอะไรที่มันง่ายๆแต่ถ้ามีวันหนึ่งอยากกินเคยเหมือนกันเคยอยากยกตัวอย่างอยากกินอยากกินแกงกะหรี่มากๆ <laughs> จะต้องเดินไปไกลหน่อยแล้วก็เป็น
อือหือ อืม
feel เหมือนกับว่าแบบก็เกรงใจที่จะต้องชวนคนอื่นอะเพราะว่านอกจากจะเดินไกลแล้วมันก็อาจจะราคาสูงกว่า
อ่า มีราคา อ่าฮะ
ก็เลยอาจจะไม่ได้บอกใครแล้วก็เดี๋ยววันนี้ไปกินข้างนอกนะอะไรอย่างเงี้ยก็ไปก็ไปกินคนเดียวแต่ก็แต่เมื่อกี้ที่บอกว่ามันก็คงมีคนถามแหละว่าเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมทำไมทำไมไปกินทำไมไปกินคนเดียวล่ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหตุผลของเราก็อาจจะเป็นแบบว่าเออก็วันนี้เราจะ
อ่าอ่าอ่าไม่ไปด้วยกัน
เราเราอยากกินอันเนี้ยอยากกินแกงกะหรี่อ่ะแล้วก็เกรงใจถ้าแบบว่าคนอื่นจะต้องไปด้วยกันทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ก็บอกว่าไม่บ่อยนะอันนั้นอันนั้นคือเหตุการณ์ส่วนตัวแล้วกัน
อืม อืมอืม โอ้เดี๋ยวเราจะมีสามความเห็นเนาะเดี๋ยวผมด้วยนะแล้ว
อืม อ่า
ของพี่ต๋องด้วยเนี่ยของพี่ต๋องอยากฟังเหลือเกินเพราะว่าพี่ต๋องเนี่ย
เออ
เป็นระดับหัวหน้าแล้ว
อ่า
ระดับหัวหน้านี่คือการวางตัวอะไรก็คือ มันจะต้องมีอีกแบบหนึ่งอะซึ่งซึ่งผมอาจจะไม่เข้าใจเราสองคนจะไม่เข้าใจเพราะว่าเวลาเราเป็นหัวหน้ามีผู้ใหญ่เงี้ย
อืม
การจะหายไปโดยไม่บอกใครบางทีมันก็เออมันก็แปลกๆอะหรือหรือเราทำยังไงให้ให้ให้ลูกน้องเข้าใจว่าเออไม่ได้อินดี้นะไม่ได้อะไรมันอยากมีเวลาส่วนตัวบ้างหรือจริงๆพี่ต๋องไม่ทำเลยอ่าถ้าว่าทำไม่รู้เดี๋ยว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 รอฟังพี่ต๋องอีกที
ไม่ไม่ไอ้ที่เกมพูดอะพี่มานั่งนึกถึงว่ามันอันนี้อาจจะตรงข้ามกับเกมนิดนึงคือยิ่งถ้าถ้าเรามีอำนาจที่สูงขึ้นเนี่ยการที่เราจะ independent หรือไปกินข้าวคนเดียวมันมันกลายเป็นสิทธิ์เลยนะ
อืม
ประหลาดไหมอะมันดูเป็นสิทธิ์อะ
อืม
ฉันทำอะไรก็ได้ไง
อ่า
เออดังนั้นการที่ฉันจะไปกินคนเดียวอะเธอจะมาถาม ละลาบละล้วงฉันไม่ได้ว่าวันนี้ฉันทำไมฉันถึงปลีกวิเวกไปกินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยสังเกตดิน้องในทีมหรือพี่เชื่อว่าทุกคนที่นั่งทำงานอยู่อะกล้าถามมาทำไมพี่วันนี้พี่ไปกินข้าวคนเดียวล่ะคะ
เออ อืม
อะไรอย่างเงี้ยหรือทำไมพี่ไปกินข้าวคนเดียวล่ะครับทำไมไม่เอาพวกผมไปกินข้าวด้วยไม่มีใครกล้าถามหรอก
อืม อืม
อืม
เออแต่ถ้ากลับกันถ้าเปลี่ยนใหม่เปลี่ยนสภาพใหม่โดยที่สมมุติว่าพี่เป็นเป็นหัวหน้างานแล้วแบบว่าเอ้ย
อืม
วันนี้กินข้าวไหนอ่ะไปไปกินด้วยกันกับพี่กล้าปฏิเสธป่ะ มันเป็นอีก
อืม
อืม
หมวดนึงเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
อืมฮึอืมฮึ
มันกลายเป็นอีกหมวดนึงที่เราจะรู้สึกว่าเอ้ยการไปกินข้าวเอ่อกับหัวหน้างานมันเป็นเหมือนภาคบังคับ
ตึง
<laughs> เหมือนภาคบังคับ
อ่าฮะ
มันต้องเฮโลกันไป
ไกลๆ
อืม
เออแต่แต่ให้ย้อนกลับมาที่คำถามนะว่าการไปกินข้าวคนเดียวมันผิดไหม เออถ้าถ้าในมุมของพี่อ่ะเรามันคงไอไอเรื่องผิดถูกเนี่ยพี่เป็นคนหนึ่งที่พี่ไม่ค่อยชอบ keyword นี้เท่าไหร่เ
อ่า
อืม
พราะเอาเข้าจริงๆมันอยู่ที่มันอยู่ที่ใครจะตีความแล้วกันแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น
มุมมองอืม
บอกอย่างนี้แล้วกันว่าการไปกินข้าวคนเดียวกับการไปกินข้าวกับเพื่อนร่วมงานมันมันก็ได้ความรู้สึกได้ อะไรที่แตกต่างกันออกไปแล้วกันอ่าในมุมของพี่อ่ะ เออมันเนี่ยคำถามเนี้ยพอเกมตั้งคำถามขึ้นมาพี่ก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะตลอดยี่สิบกว่าปีเนี่ยพี่ไปกินข้าวคนเดียวกี่ครั้ง
เป็นครั้งเลยเหรอหมายถึง
เป็นครั้งเลยเพราะว่ากลายเป็น
หมายถึงว่าพอจะนับได้เลยเหรอโอ้โห
ส่วนหนึ่งใช่ กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตการทำงานของพี่เลยด้วยซ้ำว่าการไปกินข้าว มัน มันกลายเป็นการที่แบบมีปฏิสัมพันธ์แล้วกันเพราะในในมุมมองของพี่พี่เป็น
เออ
extrovert ต้องบอกงี้กัน
อ่าครับเปิดเผยตัวเลย
พี่พี่เป็นพวกอ่าเป็นคนชอบแบบเข้าสังคมอยู่แล้วดังนั้น
อืม
หลักการของพี่คือเฮ้ยการไปกินข้าวกับเพื่อนร่วมงานอ่าตั้งแต่สมัยเราเด็กๆเลยเนาะ
ครับ
เออจนถึงเรามาเป็นหัวหน้างานการได้ไปกินข้าวกับแม้กระทั่งหัวหน้า ขึ้นไปหนึ่งชั้นหรือการไปกินข้าวกับน้องๆอ่าพี่อาจจะไม่ได้เรียกลูกน้องด้วยซ้ำไปกินข้าวกับน้องๆในทีมซึ่งอาจจะไม่ใช่เป็น
อืม
direct report กับตัวเองเลยด้วยซ้ำเอออาจจะเป็นน้องๆระดับล่างเลยมันก็ทำให้เราได้รับมุมมอง
ครับ
พี่ชอบฟังมุมมองของของน้องๆเออเพื่ออย่างน้อยก็เอามาปรับใช้กับกับการทำงานของเราแล้วกันอันนี้อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวของพี่เนาะดังนั้นเนี่ยพี่ถึงได้พูดว่าการไปกินข้าวคนเดียวกับการไปกินข้าวกับเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้างานมันมี
อืม อืม
เอ่อข้อดีอ่าถ้าพี่ไม่อาจจะไม่ได้พูดถึงข้อเสียแล้วกันมีข้อดีที่แตกต่างออกกันออกไปแต่ทีนี้พี่ก็พอเข้าใจกับคนที่เป็น introvert นะ
ครับ
เออเขาก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยฉันทั้งวันแล้วฉันก็ต้องอยู่กับคนอ่ะ
อืม
ครึ่งวันเช้าฉันอยู่กับคนเยอะแยะไปหมดเลยเออต้องนั่งคุยกับเพื่อนร่วมงานต้องประชุมต้องใช้พลังกับคนอ่ะจำนวนมากแล้วกลางวันฉันขอชาร์จแบตได้ป่ะ
อืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาเนาะอาจจะมีมุมมองแบบนั้นจริงๆแต่มันอยู่ที่สภาพแวดล้อมของของของที่ทำงานของแต่ละที่ด้วยแหละว่าเออ
ของอ่า
มัน
มีความหลากหลายนะ
เออ อ่ามันมันขนาดไหนว่าเอาเข้าจริงๆ เออยี่สิบกว่าปีของพี่ การที่พี่ไปกินข้าวคนเดียวนี่พี่อยู่โหมดระทมเลย
อืม
อ๋ออ๋ออ๋อ
อืม
เป็นโหมดระทม
อ๋ออ๋อ
อืม
ของพี่เลยนะ
โอ้ถ้าอย่างนั้นถ้าพี่ต๋องหายไปนี่คือคนจะรู้แล้วเออไม่ไม่ปกติ
ระทม <laughs> ระทมแล้ว
หรือว่าไม่ปกติ
ใช่
อ่า
อ่า
ใช่ใช่จะจะเป็นจะเป็นเป็นโหมดนั้นจริงๆเออเห็นภาพป่ะเออ
อ่าไม่ปกติไม่ปกติ อ่า
อืม
แต่ว่ากับอีกคนนึงอ่ะอย่างอ่าสมมุติว่าถ้าเป็นเกมอ่ะพี่ก็เชื่อว่าเกมอาจจะบอกว่าไม่นะฉันไปกินข้าวคนเดียว
ครับต้องลองฟังดีกว่ามิติ introvert
เออนั่นดิ มิติ introvert เป็นยังไง
ผม introvert เหรอ ไม่รู้ไม่รู้คืออ่าถ้าภาพสำหรับผมนะที่ที่ชวนตั้งคำถามนี้มามันจะนึกถึงผมจะนึกถึงแบบตอนที่ผมทำงานที่แรกเลยครั้งแรกเลยคือเป็นแบบ
<laughs> ไม่รู้ไง
อ่อนสุดในองค์กรแล้วอะ
อืม
ทำงานในองค์อ่อนสุดในองค์กรแล้วแต่ตอนกลางวันอะผมมักจะกินข้าวคนเดียว
อ่
อืม
ผมกินข้าวคนเดียวแบบแบบไม่สนใครเลย
า
อืม
เที่ยงปุ๊บตูดเด้งเลย
อ่า
เด้งตัวเลยไปเลยไม่รอลิฟต์ด้วยลงบันไดหนีไฟเพราะว่ารู้สึกว่ารอลิฟต์ก็เสียเวลา
ตอนนั้นไม่มีใครชวนด้วยใช่ไหม
มันแรกๆก็ต้องชวนแรกๆก็ต้องอยู่เออไปกินนู่นแรกๆเราก็โอเคละเข้าใจได้ว่าติดกับเขาไปก่อนจะได้รู้ว่ามีกินที่ไหนบ้างเขาไปกินที่ไหนกันหรืออาจจะอยากเลือกก่อนว่าแบบพี่คนไหนที่แบบว่าเราจะคลิกด้วย
อืม อืม อืม
connect ด้วยอะไรเงี้ยแต่พอเราเริ่มอยู่ตัวสักพักเนี่ยแล้วก็รวมถึงว่าบางคนอาจจะอยู่กับเราแล้วก็ออกไปเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยคนในองค์กรก็เปลี่ยนไปเราก็เริ่มรู้สึกว่าเออ เริ่มมีเริ่มเริ่มอยู่ได้แล้ว
อืม
<laughs> เริ่มอยู่ได้เองแล้วเลือกมีมีสิทธิ์ที่จะเลือกแล้ว ก็เนี่ยหายไป
อ่า
เที่ยงปุ๊บก็หายตัวไปลงบันไดหนีไฟเลยไม่รอลิฟต์ลิฟต์มันนานเพราะว่าจะได้มีเวลากลับมาพักผ่อนก็ไปเลยเที่ยงปุ๊บก็ไปหาอะไรกินในในสิ่งที่อยากจะไปกินเพราะว่าในหัวผมอะในการเลือกกินของผมอะมันค่อนข้างเรื่องมากอันนี้รู้รู้ตัวก็คือว่าเราจะต้องรู้ว่าวันนี้เราอยากกินไม่ใช่แค่อยากกินสิ่งนี้อะตอนนั้นทำงานอยู่ในเมืองด้วยเป็นอโศกเงี้ยมันก็ต้องเลือกกินว่าร้านนี้ถ้าไม่ไปถึงก่อนเที่ยงสิบ
อ่า อ่า
จะได้กินช้ามาก
ต้องรออ่
คนเยอะ
จะได้
าต้อง
อืมคนเยอะ
กินช้า มากๆดังนั้นถ้าถ้าเที่ยงสิบยังไม่ถึงร้านอ่ะ เปลี่ยนแผน สมมุติว่างานค้างเยอะออกต้องออกประมาณเที่ยงห้านาทีแล้วเดินลงไปเลื่อนไปเนี่ยจบแล้ว
อืม
ไปถึงปุ๊บไม่มีที่นั่งแน่นอนร้อนก็ร้อนไม่ได้ต้องเปลี่ยนแผนแล้วหรือถ้าจะไปอ่าเทอร์มินอล
อืม
โหกล้าเสี่ยงไหมล่ะ
อ่าเที่ยงเลย <laughs> เที่ยงพอดีคน
เที่ยงเยอะเออที่เยอะบางคนเอาปากกาจองเดียวเนี่ย <laughs> ก็แล้วเราไปคนเดียวอ่ะเข้าใจไหมเราเราไปคนเดียวมันก็
อืม
มันก็ไม่แบบว่าไม่สามารถมีใครมาเปลี่ยนเฝ้าได้อะแต่แลกมาด้วยความราคาถูก
อ่าฮะ อืม
อาหารราคาถูกก็ตอนนั้นโห first jobber เงินเดือนไม่เท่าไหร่มันก็ต้องประหยัดนิดนึง อะไรอย่างเงี้ยคือคิดเยอะมากตอนนั้นแต่ว่า ก็ตอนนั้นรู้สึกกับตัวเองว่าพี่ๆก็อาจจะมีถามบ้างแหละแต่ว่าก็ก็คงเชื่อว่าเขาก็ คงไม่อาจจะไม่ได้เข้าใจแต่ก็ไม่ได้ว่าอะไร
อืม
นะตอนนั้นก็โชคดีหน่อยที่พี่เขาไม่ได้มาเอ้ยปามาสว่าเอ้ยทำไม ไอ้เกมมันอินดี้อีกแล้วไปกินข้าวคนเดียวไปกินเห็นมันเดินอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็ไม่ได้มีไม่ได้มีเสียงซุบซิบอะไรอย่างเงี้ยก็ก็เลยมองว่าคนที่ไปกินข้าวคนเดียว ไม่ได้ผิดอะไร แต่พอต้องบอกว่าพอเวลามันผ่านไปอะเริ่มโตขึ้นเริ่มอะไรขึ้นก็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 จะกึ่งกึ่งระหว่างกับมีความแบบอ่ะเริ่มมีไม่ได้หัวหน้างานหรอกเริ่มมีน้องเราเริ่มโตเนาะเริ่มมีน้องในออฟฟิศมันไม่ได้เป็นหัวหน้าหรอกแต่เป็นมีน้องน้องมันก็จะต้องมาตามตามเราหรืออะไรเงี้ยเออบางทีจะสะบัดมันออกก็ลำบาก
สะเงาะสะแงะ
อืม
หรืออะไรเงี้ยก็ ก็ไป
<laughs> เออ
เออแต่แต่ก็มีความรู้สึกอย่างที่เห็นด้วยกับที่ที่พี่ต๋องพูดนะว่า ถ้าถ้าเราจะหายไปอ่ะแล้วทำไมวะ
อืม
เออก็ก็จะไปอ่ะอาจจะไม่ได้
อืม
อธิบายอะไรมากถ้าถ้าจะหายก็คือหายไปเลย
อืม
แต่มันมันอาจหนึ่งส่วนหนึ่งอาจจะต้องพูดว่าการกินข้าวกับเพื่อนร่วมงานเป็นส่วนหนึ่งของ
อืม
วัฒนธรรมองค์กรมาด้วยอะ
อืม
เห็นภาพอ่ะคือเมื่อกี้ที่อันเนี้ยเป็นประเด็นที่อาจจะ
อืมอืม
อาจจะต้อง มีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นตรงที่เกมพูดอ้าวตอนที่เกมทำงานอยู่ที่เดิมก็อาจจะไม่ใช่วัฒนธรรมองค์กรเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่วัฒนธรรมองค์กรในที่นี้มันมันอาจจะไม่ได้ถูกเขียนเป็นลายลักษณ์อักษรนะเนาะแต่ว่ามันคือการที่ทุกคนยอมรับนอมหรือพฤติกรรมร่วมกันว่าเออเที่ยงปุ๊บฉันจะต้องไปกินข้าวกับเพื่อนร่วมงานนะอย่างน้อยมันเป็นเรื่องของการสร้างปฏิสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วใครที่ใครก็ตามที่แตกต่างจากนอมของสังคมนั้นๆมันก็อาจจะดูกลายเป็นบุคคลประหลาดแต่จริงๆอย่างที่บอกถ้าวัฒสิ่งที่เออสังคมหรือหน่วยงานที่เราไปอยู่มันมันไม่มีนอมเนี้ยมันก็มันก็เราจะไปกินข้าวกับเพื่อนหรือเราจะไปกินคนเดียวมันก็ไม่ได้ประหลาดอะไรมันก็จะไม่มีใครมานั่งซุบซิบนินทาเราก็ได้อะใช่ป่ะเอออย่างอย่างพี่เองอ่ะพี่เฉยๆอย่างถ้าน้องคนไหนอยากจะกินข้าวคนเดียวก็ก็เรื่องของคุณ
อ่า อืม อืม
อืม
พี่พี่คิดว่าในฐานะที่จะเป็นส่วนหนึ่งของการบริหารทีมอ่ะพี่ว่าพี่พี่ไม่สร้างนอมนี้ ไม่สร้างนอมที่แบบอ่าเธอต้องฟังฉันนะกลางวัน
อืม
ต้องรวมกลุ่มกันให้ได้อย่างน้อย ห้าคนเพื่อ
เอาไปกินข้าว
เพื่อไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
เป็นองคาพยพในการที่ต้องไปพร้อมๆกัน
เออมัน
อืมคือ
น่าจะ
ทีนี้
ขยายความนิดนึงการกินข้าวกลางวันเนี่ยไม่เหมือนไปกินข้าวตอนเย็นนะเพราะว่ากลางวันเรายังอยู่ในเวลา
อ่า เราจะอย่างที่บอกว่า
อ่าใช่
งานอ่าเราไปอยู่ในเวลางานได้
อย่างที่ผมบอกว่ามัน enjoy มันต่างกันอะในการที่ในช่วงเวลาในการ
ใช่เหมือนเรายังแบบเราเรายังร้อนๆกับงานอยู่อะมันไม่ใช่ความแบบว่าคือบ่ายมันต้องกลับไปกลับไปสู้กันต่ออะดังนั้นการกินเที่ยงอ่ะมัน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 เราอาจจะต้องการสเปซหรือว่าอะไรบางอย่างในการแบบเพื่อ
อืม
recharge สั้นๆน่ะกลับไปทำงานไม่เหมือนแบบว่าเลิกงานแล้วเอ้ยวันนี้มันศุกร์แล้วหรืออะไรเงี้ยมันมันจะอีก
อืม
feel นึงถ้าอันนั้นไม่ไปมันอาจจะเสียงก็จะอีกแบบนึงโอ้ยแล้วมันไม่ไปละอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่
อืม
โอ้โห
ก็
แต่พี่อ่ะกำลังจะบอกว่าอีประเด็นเนี้ยหัวหน้างานหลายคนน่ะมองอีกมุมหนึ่งเลยนะ
อ่า
เออถ้าไม่มองในมุมเนี้ยหัวหน้างาน อาจจะมองว่าการไปกินข้าวกลางวันอ่ะเป็นการ เช็คอิน การทำงานครึ่งวันเช้าอะว่าคุณทำไปถึงไหนแล้วก็ได้
ผมผมไม่เคยคิด
อ่าเนี่ยนี่ไง
<laughs> ไม่เคยคิด
ที่ถึงได้พูดไงว่า
งั้นผมไม่ปีนเก่งไม่ตองละ
มัน เอ่อดังนั้นเนี่ยการที่คนที่อยู่ในองค์กรที่มีความรู้สึกว่าฉันไม่อยากไปกินข้าวกลางวันกับหัวหน้าเลยหรือฉันไม่อยากไปกินข้าวกลางวันกับเอ่อเพื่อนร่วมงานที่จะต้องส่งต่องานเลยเพราะบางทีเขาลืมถอดหัวโขนตอนกินข้าวไง
อ๋อ อืม อืม
อืมสั่งงานพูดเรื่องงานตลอดเวลา
อ่าแล้วก็ไปคุยงานอยู่
เออ
โอ้
บนโต๊ะอาหารก็ม
แต่ผมีว่าเรื่องเนี้ยคุณอะตอมเก่งหมายถึงว่าเรื่องกินข้าวผู้ใหญ่อะ
ฮะ
จริงๆหมายถึงว่าแบบว่าเวลาพี่ไปกินข้าวกับว่า
ฮะ
ต้องพาแขกไปกินข้าวกลางวันหรือไปกินข้าวหัวหน้าผมว่าพี่จะทำไม่ดีคือผมไปในฐานะแบบยีกี้อะแต่ว่าหลายๆครั้งที่ไปก็คือแบบเออติดติดห้อยไปอะ
เราอาจจะหาเรื่อง relate มากกว่ามั้งถ้าเป็นอย่างนั้นนะไม่ไม่ว่าจะกินข้าวหรือไม่กินข้าวหรือว่า
อ่า
ไม่รู้เออเออนั่นแหละ
เออแต่จริงๆจริงๆพี่เชื่อว่าคำถามเนี้ยที่ที่เอ่อมีคนถามมาพี่ก็มองว่าที่เขาถามเนี่ยเพราะว่า
อืม
เขาอะรู้สึกอึดอัดหรือเปล่ากับการไปกินข้าวกับกับเพื่อนร่วมงานกับหัวหน้างานตอนกลางวัน เพราะว่ามันกลายเป็นแบบ feel การตามงานเป็นการเช็คอินงาน
อืม
ในระหว่างกินข้าวทั้งนั้นที่เมื่อกี้เกมบอกเองว่ากลางวันมันคือบางทีฉันอยาก recharge อะใช่สั้นๆเพื่อแบบที่จะลุยงานต่อภาคบ่ายได้อันนี้มันไม่
สั้นๆอะสั้นๆ อืม
recharge เลยนะกินไปด้วยถามเออเมื่อเช้านี้ที่พี่สั่งงานไปอะทำถึงไหนแล้ว
อืม
เออคำต่อไปอร่อยไหมอะเออมันก็ไม่
อืม
แล้วแล้วบางทีคือเราไปกินกลางวันมันร้อน
อร่อย
อันนี้จริงๆกลายเป็นว่าประเด็นของแม้กระทั่งมุมมองในการวัตถุประสงค์ของการกินข้าวกลางวันร่วมกันหรือว่าการใช้ชีวิตในช่วงเบรกมันก็ต่างกันแล้ว
ร้อนด้วย
ใช
อื
่
ม
คือคือเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้ผมฟังรู้สึกว่าฟังสองขั้วมา <laughs> ที่แตกต่างกันมากๆว่าแบบไอ้ต่องอาจจะบอกว่าไปกินกับหลายๆคนถ้าไปกินคนเดียวเนี่ยแสดงว่า <laughs> เหมือน
ระทมระทม
ระทมและอันนี้คืออยากจะกินคนเดียวเป็นหลักในการ
อ่าอ่าอ่า
recharge สมัยสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ผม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 พยายามคิดตามรู้สึกว่า ผมกลับไม่ได้รู้สึกว่าเอียงไปในทางใด <laughs> ทางหนึ่งเลย
อืมไงก็ได้อย่างเงี้ยเหรอ
วันวันที่อยาก recharge ก็คงมี
อืม
วันที่แบบยังไงก็ได้ก็คงมีวันที่รู้สึกว่ามันเงียบเหงาจังเลยอยากจะ อยากจะไปหลายๆคนชงเชงชงเชงมันก็มีอันอันนี้อาจจะไม่ได้เพราะ introvert หรือ extrovert
อ่าฮะ
อืม
ตรงไหนสักอย่างอาจจะอยู่สายกลางๆสักหน่อยอ่ะเรามีสามขั้วนะที่มานั่งคุยกันก็ลองคิดตามว่ากลับไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นทั้งหมดก็จะมีวันที่อยากเป็นอย่างนั้นอยากไปกินคนเดียวอยากอยากไปกินหลายคนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
อ่าฮะ อืม
ถ้าที่เมื่อกี้บอกว่า รอไม่ค่อยอยากรออะไรเพราะเดี๋ยวมันทุกอย่างจะเลื่อนหมดก็กลับรู้สึกว่า
อืม
รอได้นะในระดับหนึ่ง
อืม
อืม
แต่พอสักมันมันมันไปมากกว่านี้แล้วก็คงจะไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยอาจจะไปอยู่สักขออยู่สักช่องตรงกลางตรงนั้นสักหน่อยแล้วกันในในความบอกว่าจะไปกินข้าวส่วนตัวที่จะชอบไปกินหลายคนหรือว่าชอบไปกินคนเดียวรู้สึกว่าใหญ่มากก็ได้วงเล็กหน่อยก็ได้คนเดียว
อืม อืม
ก็ได้ไม่ได้รู้สึกอึดอัดสักวงแล้วก็รู้สึกว่า รู้สึกว่าแล้วแต่สถานการณ์ที่จะต้องเจอดีกว่าในการที่จะที่เป็นอย่างนั้นทีเนี้ยพอเป็นอย่างเงี้ยอยากจะชวนคุยสักหน่อยเรื่องของคำว่า คนที่ตั้งคำถามว่ากินข้าวคนเดียวมันผิดไหมพอดีว่าสมัยก่อนอ่ะเคยเจอแล้วก็เคยได้ยินมา
อืม
อืม
เหมือนกัน
มีจริงเหรอ
ว่าว่าประมาณว่ามันอยู่ที่ว่าคนตั้งคำถามมันมีมุมมองต่อการกินข้าวคนเดียว
ไปกินข้าว
อ่
ยังไง
อ่
ยังไง
า
า
คือ
กินข้าวคนเดียวเท่ากับจุด
เออเท่ากับเท่ากับจุดๆๆเพราะผมมองว่า จริงๆเมื่อก่อนเคยมีคนเคยบอกว่าเฮ้ย นายนายกินข้าวคนเดียวได้ยังไงอ่ะเราเรากินข้าวคนเดียวไม่ได้นะ
อ่า
นายเศร้าอะไรหรือเปล่านายถึงไปกินข้าวคนเดียวอันนี้ไม่ต้องทำงานเลยนะนี่ตั้งแต่สมัยมหาลัยอะ
อ่า
ๆอ่า
ทำไมนายถึงไปกินข้าวเราถ้าเรากินข้าวคนเดียวเนี่ยเรากินข้าวไม่อร่อยเลยนะ คือมันมีคำถามแบบนี้มาคือคือหลายๆคนผมเชื่อว่ายังมีความคิดอยู่ว่าแบบ ไม่ชอบกินข้าวคนเดียวกินข้าวคนเดียวเท่ากับเหงา
อืม
กินข้าวคนเดียวเท่ากับมีปัญหากินข้าวคนเดียวเท่ากับว่าอยากจะตัดตัวเองออกจากโลกภายนอกทุกอย่างมันมันมีอันนี้อันนี้ประสบการณ์จริงๆมีคนคิดอย่างนั้นจริงๆแล้วจนกระทั่งคนคนนั้นกลายเป็นว่าคนคนนั้นอาจจะได้เรียนเรียนรู้เออมันมันมีหลายแบบคนบางคนจนโตอ่ะเขาก็รู้ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่กับคนบางคนโตไปเขารู้สึกว่าเออฉันกินข้าวคนเดียวได้ละจากที่ก่อนหน้านี้ฉันเคยมองว่าการกินข้าวคนเดียวเท่ากับเหงาข้าวจะไม่อร่อยหรือว่าอะไรอย่างนั้นนะ
มีอะไรอ่ะเออ อืม อืมผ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 มเป็นแบบนี้คือโตมาในโอกาสของเราละ
มันเออ เออ
<laughs> ที่จะออกไปกินคนเดียว
เออคือคือนั่นแหละพอทำถามว่ากินข้าวคนเดียวผิดไหมแสดงว่าแสดงว่าโอเคมันยังคงมันยังคงมี symbolic meaning บางอย่างของของคนให้เราเข้าใจว่ากินข้าวคนเดียวมันเท่ากับเท่ากับอะไรอยู่ ก็เลยจริงๆ ก็หลายๆคนก็คงตีความแตกต่างกันออกไปเหมือนกัน
อืม
จริงๆอ่าถ้าตอมให้เอ่อมุมมองเนี้ยพี่ก็ให้อีกมุมมองหนึ่งก็คืออย่างอย่างที่บอกอะว่าการกินข้าว กับเพื่อนร่วมงาน เอ่อกะหรือการไปกินข้าวคนเดียวอะมันมีเรื่องอำนาจนิยมเข้ามาเกี่ยวเปล่าอ่า
อืม
อ๋อ
ถ้าสมมุติว่าถ้าถ้าพอเราเข้ามาเป็นคนทำงานในองค์กรแล้วอะบทบาทมันเปลี่ยนไปไงเออการกินข้าวกับเพื่อนร่วมงานอย่างอย่างคนเป็นหัวหน้างานเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเรื่องของการได้แสดงบทบาทของการเป็นหัวหน้างาน
อ่า
อืม
รับผิดชอบต่อทีมอะไรอย่างเงี้ย
มีมี มีคนมา ข้างๆหน่อย
อ่าประมาณนั้นเอ่อหรือเป็นการที่จะบอกว่าเฮ้ยในทีมฉันเนี่ยเป็นทีมที่ แข็งแกร่งนะมี unity นะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นภาพนั้น
เหนียวแน่น อืม
อืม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 
ก็ได้ หรือ แต่ในมุมของน้องที่อยู่ในทีมอาจจะมีความรู้สึกว่าทำไมฉันต้องมานั่งกินข้าวเอ่อกับกับ
กับพี่ตลอดคุณค่าหน้าตลอดเวลาอืม
พี่ตลอดหรือหัวหน้าตลอดเวลาก็ได้เหมือนกันดังนั้นเนี่ย พี่ถึงยังยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าเอ่อบริบทของการกินข้าวคนเดียวในออฟฟิศเนี่ยอาจจะเป็นบริบทในเชิงอำนาจก็ได้ มากกว่าที่จะเป็นเรื่องของของเอ่อความรู้สึกแบบ เอ๊ะทำไมเธอไปกินข้าวคนเดียวนะเธอ
อืม
มีอะไรหรือเปล่า
มีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อือฮะ
อืม
เออนั้นพี่ชอบคำหนึ่งที่ตอมพูดมาว่าการกินข้าวคนเดียวเท่ากับจุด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 
อืม
อ่าเหมือนกันการไปกินข้าวกับเพื่อนร่วมงานก็เท่ากับจุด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 เหมือนกัน
อืม
เออเพราะว่ามันอยู่ที่บริบทของตัวองค์กรหรือหน่วยงานที่เราไปอยู่ด้วยเออแล้วก็อยู่ที่ตัวเราเองด้วยว่าเราจะวาง positioning กับองค์กรหรือบริบทนั้นยังไงบางคนบอกว่าฉันมาเพื่อแค่ มารับมาทำงานแล้วก็รับค่าจ้างฉันไม่ได้อยากจะมี
อืมปฏิสัมพันธ์อะไร
ปฏิสัมพันธ์อะไรมากขนาดนั้นกับกับคนในองค์กรฉันไม่อยากให้ใครมารู้ด้วยฉันว่าบ้านฉันอยู่ที่ไหน
อืม
เออฉันมีแมวกี่ตัวเออใช่แบบเห็นอย่างนั้นก็ได้ไงก็อาจจะมีความเป็นไปได้ไงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็กลับไปดูที่บริบทขององค์กรว่าเขารับคนกลุ่มนี้ได้มากน้อยแค่ไหนด้วย
ชอบกินอะไรก็ไม่ต้องรู้ อืม อื
อ่า
ม
อันนี้เราพูดเรื่องการกินข้าวกับ กับคนในในในบริษัทเนาะหรือในองค์กรเนาะ
อืม
อืม
จริงๆมิติมันดูเยอะมากๆในการที่จะมามองบนมุมมองต่าง
เออ ใช่มันมันเยอะเยอะอยู่เหมือนกัน
ถ้างั้นขอเข้ามาที่มิตินี้เลยในมุมมอง เอช อาร์ มันมีอะไรไหมหมายถึงว่ามันมีนัยยะอะไรไหมที่เราที่เราเห็นว่ามีพนักงานหนึ่งคนนะไม่ไปกินข้าวกับทีม
คือถ้าถ้าในมุมของพี่เอางี้แล้วกันในฐานะที่อยู่มานานคือการไปกินข้าวคนเดียวมันมันไม่ใช่เรื่อง ประหลาด ถ้ามองในมิติ เอ่อพฤติกรรมของคนคนหนึ่งเนาะแต่ถ้า เขาไม่เคยหรือไม่อยากไปกินข้าวร่วมกับเพื่อนร่วมงานเลยอ่ะ
ๆกับใครเลย
อันเนี้ยนะอันเนี้ยเริ่มน่าคิดแล้วว่า
เออ
เออคนคนเนี้ยเขารู้สึกอะไรกับ กับสถานที่ทำงานหรือเปล่ามีความ
อืมอืมอืม
คือมนุษย์เป็นสัตว์สังคมเนาะแสดงว่าเขาไม่ได้อยากอยู่ในสังคมนั้นเปล่า
ครับ
มีหรือเขามีปัญหาอะไรกับคนในสังคมนั้นหรือเปล่า อ่าอันเนี้ย หลายครั้งที่เราจะเริ่มเห็นว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คนเริ่มไม่กลืนไปกับไปกับสังคมเลยหรืออย่างอย่างที่บอก ชวนกี่ครั้งก็ไม่ไปเลยหรือฉันจะไม่ไปไหนเลย ถึงถึงแม้ว่าจะมีคนบอกว่าไปเถอะเดี๋ยวมื้อนี้เลี้ยงถือว่าเป็นเลี้ยงรับเลี้ยงนู่นนี่นั่นอะไรกันอย่างเงี้ย
อืม ก็ไม่เอา
แล้วก็ปฏิเสธไม่เอาเลยเนี่ย
อืม
ถ้าในมุมของ เอช อาร์ พี่คาดหวังคาดเดาครับไม่ใช่คาดหวังคาดเดาได้ว่าคนนั้นน่ะอาจจะอยู่กับองค์กรได้ไม่นาน
มีสัญญาณมีสัญญาณนะ
อ่าอันเนี้ย มีสัญญาณเพราะว่าเขาเขาก็จะมีความรู้สึกเขาไม่อินอะไรกับกับที่นี่เลย เออจริงๆการไปกินข้าวไม่จำเป็นที่จะต้องไปนั่งพูดคุยหรือแชร์กับเขาทั้งหมดกลายเป็นผู้ฟังก็ได้นี่เราจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่เข้าไปฟังบทสนทนาในวงก็ได้
อืม เออ ครับ นิดนึงครับ
ถูกไหม
คำว่าไม่อินเนี่ย มันผมตีความได้สองแบบคือไม่อินกับองค์กรหรือไม่อินกับทีมอันนี้เราสามารถมองออกไหมว่าว่าว่าจริงๆแล้วเขาไม่อินกับองค์กรที่ว่าโอ้สถานที่กินข้าวอาจจะ ไม่ไม่ถูกใจเขาองค์กรแบบมาเดินทางมาลำบากก็แล้วหรือว่าเป็นเพราะทีมเขาแบบ คุยเรื่องที่เขาไม่อยากฟัง
เออ พี่เชื่อว่าน่าจะเป็นน่าจะเป็นแบบหลัง
ตอบแบบอยาก
อ่าเขาอาจจะไม่ได้ fit for function fit for team เนาะ
อืม
เออ
มันไม่ได้ไม่ใช่ว่า fit for องค์กรหรอกเออองค์กรเนี่ยไม่มีวันรู้หรอกว่า เออแต่ละคนแบบไหนถึงจะเหมาะหรือไม่เหมาะกับองค์กรแต่สำหรับเวลาพิจารณาของพี่อะพี่จะมองเรื่องทีมมากกว่า เขาพี่เชื่อว่าแวบแรกเนี่ยสำหรับคนคนหนึ่งอ่ะเข้าไปอยู่ในองค์กรอ่ะเอ้ยโทษทีเข้าไปอยู่ในหน่วยงานอ่ะ จะเริ่มจับสัญญาณได้แล้วว่า หน่วยงานนี้ฉันเหมาะใช่
ใช่หรือไม่ใช่
อืม
ถูกไหมเหมาะหรือไม่เหมาะใช่หรือไม่ใช่
อืม
เออคุยเรื่องอะไรกัน
ที่ฉันจะทำงานอยู่ด้วย
สนใจอะไรกันใช่ไหมอ่า
ใช่ อ่าหลายๆครั้งที่เรารู้สึกว่าเราอยากไปกินข้าวคนเดียวเพราะเราจะรู้สึกว่า เราอยู่ได้กับหน่วยงานเนี้ยไม่นานหรอก อย่าไปผูกพันมากเลย
อืม
อะไรอย่างนี้ก็ได้ในมิติแบบเนี้ยถ้าถ้าในมุมของ เอช อาร์ เนี่ยเราเราจะมองในลักษณะว่าเฮ้ย แสดงว่า มีความผิดปกติอะไรบางอย่างหรือเปล่า เราเรามองแบบนี้เนาะเราไม่ได้มองว่าเขาคนนั้นผิดปกติแต่เรามองว่าเป็นความผิดปกติ
อืมคนที่แยกออกไป
อะไรบางอย่างที่เขาจะส่งสัญญาณมาให้ให้เรารับรู้หรือเปล่าเออ
อืม
อืมมีความเห็นยังไงไหมคุณตอม
จังก็ถ้าในมุม เอช อาร์ ในอีกแบบหนึ่งแล้วกันผมคิดว่าบางทีช่วงพักกลางวันกินข้าวเนี่ยมันเป็น personal space ที่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือก
อืม
ว่าจะไปกินข้าวกับใคร บางทีเราจะเห็นถึงแม้ว่าจะ cross ทีมกันต่างทีมกันต่างแผนกกันต่างต่างแผนกกันต่างฝ่ายกันเนี้ยมันก็เป็นไปได้นะที่จะเกิดการกินข้าวที่ไม่ได้นั่งอยู่กับทีมตัวเองหมายถึงว่า
อ๋อต่างฟังก์ชันกัน
อ่าถ้ายกตัวอย่างง่ายๆอย่างสมมติคนรุ่นใหม่คนอายุเพิ่งจบมามันก็เป็นไปได้ที่เขาจะนั่งกินข้าวกับเขาด้วยกันเพราะว่าบทสนทนาหรือสิ่งที่เขาสนใจมันอาจจะเป็นสิ่งเดียวกันผู้ใหญ่อาจจะนั่งกินข้าวกับผู้ใหญ่
อืม
คือมัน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 สามารถถูก blend อะไรได้ต่างๆซึ่งถ้าในในฐานะที่เป็น เอช อาร์ แล้วเป็นกึ่งกึ่ง marketing ด้วยเราจะเราจะมองไปว่าแสดงว่า กลุ่มคนกลุ่มนี้อาจจะ influence บางอย่าง ซึ่งกันและกัน
อืม
ชอบเหมือนเหมือนกันหรือว่ามีความต้องการอะไรเหมือนเหมือนกันก็ได้เขาถึงอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นการที่เราจะออกแบบหรือพัฒนาคุณภาพชีวิตอะไรให้กับคนเหล่านั้นเนี่ย เขาแค่อาจจะเป็นกลุ่ม target target หนึ่งที่
เออ
อาจจะอาจจะสนใจเหมือนเหมือนกันชอบเหมือนเหมือนกัน
อืม
แล้วเราจะทำอะไรให้เขาโดยถ้าเรามองตรงนี้เป็น segmentation แบบเนี้ยในการที่จะ offer อะไรบางอย่างให้กับเขาอันนี้คือถ้าคิดในมุม เอช อาร์ ต่อว่าจะทำอะไรกับ จากการมองเห็นกลุ่มก้อนที่นั่งกินข้าวด้วยกันได้
อืมอันนี้อันนี้ถ้าเป็นแบบนี้ที่อะตอมพูดมาเนี่ยพี่ว่ามันก็ มันก็ไม่ได้ผิด แสดงว่าเขาก็ไม่ได้กินข้าวคนเดียวถูกป่ะมันก็จะกลายเป็นกินข้าวกับเพื่อนที่มีความชอบเหมือนเหมือนกันมีได้แต่มันก็ข้ามกลุ่มไงอันเนี้ยถ้าเป็นในลักษณะเนี้ย
อืม แค่ อ่าข้ามกลุ่ม
ในมุมของ เอช อาร์ มองเป็นเรื่องดีด้วยซ้ำใช่ใช่เป็นเรื่องดีด้วยซ้ำกับการที่ในอนาคตคนคนหนึ่งอ่ะสามารถที่จะทำงานได้อย่าง
ยังโอเคนะผมว่า cross function
smooth มากขึ้นในการที่เขาจะมีเพื่อนข้ามสายงานนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อื ม
แต่อย่างที่บอกพอถ้าเราจับสัญญาณได้ไม่ดีเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่า คนไหนที่กำลังส่งสัญญาณอะไรมาให้กับเราบ้างในฐานะจริงๆอย่างอย่างคนทำงาน เอช อาร์ เนี่ยจะรู้ว่าการไปกินข้าวคนเดียวแล้วเราเห็นคนเนี้ยนั่งกินข้าวคนเดียวบ่อยๆเนี่ย
อืม
เอช อาร์ จะเริ่ม จับสังเกตหรือจับความผิดปกติในหน่วยงานนั้นได้พอสมควรแล้วว่าเฮ้ย
อืม
น้องเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ามันก็ย้อนกลับไปที่อะตอมพูดมาว่าการกินข้าวคนเดียวเท่ากับ
อืม
เท่ากับ
อืม
เนี่ยอันเนี้ย
อ่า
เอช อาร์ แหละเป็นมนุษย์ที่ชอบตีความเนี่ย
และการสังเกตด้วยดีกว่าอืม
ว่าจะเท่ากับอะไรนะแต่จริงๆมันคือการ observe หรือการสังเกตแหละเพื่อที่จะช่วยอย่างอย่าลืมว่า เอช อาร์ มีหน้าที่ไม่ได้แค่ทำให้องค์กรเติบโตเนาะเราก็ต้องกลับมาดูแลคนที่อยู่ภายใต้องค์กรของเราด้วยแม้กระทั่งเป็นปัจเจกบุคคล
อืม แต่ว่าตอนกินข้าวเราก็ต้องทำงานอยู่ <laughs> ก็คือต้องไปดูว่าพนักงานกิน
<laughs> เออกินยัง
ใช่
ข้าว
ไง
มัน
กับใคร
กินกินอะไรไหมต้องไปดูว่ากินอะไร
มันหนีมันหนีมันหนี
แต่ไม่ถึงไม่ถึงขั้นว่า
มันหนีไม่พ้นหรอก
เออ
ไปไปไม่ได้แปลว่าเราไปไปยุ่งเรื่องเขานะ
อ่า
เออ
คือมันเป็นการแบบสังเกตเนาะสังเกตเอาสังเกตเป็นเป็นเซนส์เป็นอะไร
อ่า เออ ใช่จริงๆมันเป็นการสังเกตแล้วก็ใช้เซนส์ส่วนหนึ่ง
เออ คือไม่ได้แบบเดินท่งๆไปว่าเฮ้ยทำไมกินข้าวคนเดียวขนาดนั้นน่ะ
เออคือถ้ามันไม่มีอะไร red flag หรืออะไรเราก็ปล่อยเขาเป็นช่วงเวลาส่วนตัวของเขานั่นแหละ
อืม
ใช่ใช่เรา
ในการที่เราทำ
เข้าใจว่าเราไป
เราไม่ได้เข้าไปยุ่งหรอกเอาเอาง่ายๆคืออยู่ดีๆเหมือนที่เกมบอกว่าจะเดินอยู่ตรงๆเข้าไปแล้วถามว่าเอ้ยทำไมมากินข้าวคนเดียวในฐานะ
เออ
เอช อาร์ อาจจะโดนสวนกลับมาก็ได้ใช่
อืม
อืมอืม
ไหม เออมันมันเราคงไม่ได้ทำแบบนั้นแต่เราเป็น
อืม
observer แหละเป็นผู้สังเกตแล้วก็อาจจะหาทางอ่าไปดูมันมีปัญหาจริงเปล่าแล้วถ้ามันมีปัญหาเนี่ย
อืม
เอช อาร์ อย่างเราอ่ะเราจะแก้อะไรหรือแก้ยังไง
ถ้าเป็นอย่างนี้ขอขอพูดในพูดแทนแล้วกันคนที่
อยากไปกินข้าวคนเดียว
อยากไปกินข้าวคนเดียว ก็จริงๆถ้าเรามีเหตุผลของเรานะผมว่ามันคุยกันได้ เนาะคุยกันได้ว่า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 
มันมันคุยได้
คือถ้าเขาเรียกอะไรอ่ะผมว่า ถ้ามันไม่ได้รุนแรงมากผมว่ายังไงก็คุยกันได้ต่อให้เราบอกว่าอย่างที่พี่ต๋องบอกเราอาจจะไปไปกับเขาบ้างก็ได้ถึงแม้ว่าเรื่องที่ไป ไปนั่งด้วยแล้วอาจจะไม่อยากฟังเท่าไหร่ต้องก็ก็ต้องประเมินต่อว่าเรื่องไอ้เรื่องที่ไม่อยากฟังนี่คืออะไรคือยังคุยเรื่องงานอยู่หรือว่า
อืม
นินทาชาวบ้านมากเกินไปจนอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วมันเราก็สามารถออกแบบได้แล้วก็พูดให้เขาเข้าใจได้ ว่าว่าเออที่เราจะไปกินคนเดียวอะไรเงี้ยเป็นยังไง
ผมว่ามันคือการหาจุด balance ของตัวเองที่มันไม่จำเป็นต้องครึ่งครึ่งก็ได้อะ
อืม
อ่า
เนาะ
อ่ะ
ใช่
ที่มันไม่จำเป็นต้องครึ่ง
นะ
balance ไม่
ครึ่งก็ได้
ไม่ไม่ได้มองว่า
หมายความว่าครึ่ง
เออ balance
จะจะ
ครึ่ง
ไม่ได้ต้องครึ่งครึ่งว่าจะต้องไป
ต้องเป็นขาวหรือดำไปเลยนะ
กินกับคนอื่นครึ่งหนึ่งกินคนเดียวครึ่งหนึ่งถ้าส่วนใหญ่เราคิดว่าเราสบายใจในการ
อืม
recharge เราก็มีเหตุผลของเราแล้วเราก็ stand for
อ่า
เหตุผลเหตุผลของเราได้แต่ในขณะเดียวกันถ้ามันมี เหตุการณ์หรืออะไรที่เราคิดว่าเออมันก็ควรจะไปกิน
บ้าง
กับคนอื่นบ้างนะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยเผื่อมีอะไรจะคุยเผื่ออะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าเรา jump in นะในช่วงแบบนั้นผมก็คิดว่านี่คือก็คงจะเป็นจุด balance ที่ดีนะอืมเราหา
อืม
balance ของตัวเองดีกว่าในการที่แบบว่าจะจะอยู่ตรงไหน
คือพี่ว่าเราเข้าสู่ยุคสังคมที่เปิดกว้างและยอมรับความคิดเห็นที่แตกต่าง
อืม อืม
ของเพื่อนของคนในสังคมมากขึ้นนะเพียงแต่ว่าณวันนี้เขาสื่อสารเป็นหรือเปล่าครบถ้วนไหม
อืม
ถ้าเราให้เหตุผลพอว่าพี่ครับผมขอลงไปก่อน
อืม
เที่ยงสิบเพราะว่าเนื่องจากว่าผมไม่อยากไปแออัดกับคนอื่น
อืม
และอยากมีเวลาในการทำอย่างอื่นต่อ
ๆอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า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 
อ่า
พี่ว่าคนรุ่นเออสังคมยุคนี้น่าจะยอมรับได้มากขึ้นเนาะเออแล้วก็สังเกตดิ สังคมแบบนี้ ก็อาจจะเป็นสังคมที่เรา happy ที่อยากจะอยู่ก็ได้ถึงแม้เราจะเป็น
อืม
introvert
อืม
ก็ตาม
ก็ก็คือ introvert ไม่ได้แปลว่าทำงานกับคนอื่นไม่ได้
ถูกต้องใช่
<laughs> ไม่ได้ว่าไม่มีสังคม
สัง คือแสดงว่าสังคมที่เราอยู่ยอมรับความคิดเห็นนี้ของเราแล้วอ่ะ
เออ
อืม
เออการที่เราจะไปคนเดียวเพราะเรามีเหตุผลเพียงพอเพราะเราให้เหตุผลอย่างครบถ้วนเขาก็น่าจะยอมรับได้
อืม
ซึ่งซึ่งจริงๆแค่เรื่องกินข้าวไม่น่าเข้าใจกันยากนะ
อืม
โอ
<laughs> ถ้าคุยกั้นแบบดีๆจริงๆอ่ะไม่น่า
อืม
เออ
จะต้องบาดหมางหรือผิดใจขนาดนั้นเนาะเออว่าเอ้ยทำไมนี่จะทำไมอันนี้ต้องไปกินกันเป็นแก๊งตลอดเลยอะไรเงี้ยทั้งสองฝ่ายนะไม่ใช่แค่ว่าคนไปกินคนเดียวก็ต้องเข้าใจว่าเออคนที่เขาไปกินกันเป็นแก๊งอะเพราะว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้เขามีเหตุผลของเขา
อืม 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 อืม
รวมถึงคนที่เป็นแก๊งก็ต้องมองว่าคนที่เขาแบบออกไปกินคนเดียวเนี่ยเขาก็มีเหตุผลของเขาไม่ได้มีว่าไม่ได้แปลว่าเขาจะแบบไม่อะไรถ้าตราบใดว่ายังทำงานร่วมกันแบบ
ไปกินเออ
อืม
ปกติอะเนาะเพราะว่าจริงๆช่วงพักเที่ยงมันก็เป็นเวลาเพียงสั้นๆแหละเออ
อืม
เราจะไปคาดหวังความอะไรมากมายก็ไม่ได้
อ่าหนึ่งชั่วโมงแบบ golden time หรือว่า <laughs> หรือจะ
<laughs>
แล้ว
ผมว่าบ่ายผมว่าบ่ายมันยาวนะหมายถึงว่าบ่ายจริงๆเรากว่ามันจะมันกว่ามันจะไปจบอะไรนู่นนะ
เออ ใช่ใช่ช่วงบ่ายมันยาว
เออ
เย็นเลยอะมันก็
เย็นในชีวิตเลยค่ะ
มาทั้งสู้กันอีกเยอะนะประมาณนี้นะครับก็คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงนะครับกับหัวข้อนี้เนาะกินข้าวกลางวันเนี่ยจำเป็นต้องไปกินเป็นกลุ่มไหมหรือจำเป็นต้องถ้าไปคนเดียวคือแปลกไหมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับผมว่าจริงๆไม่ผิดไม่มีถูกเนาะแต่อยากให้แชร์มุมมองแต่ละคนแล้วกันว่าเออจริงๆฉันกินข้าวคนเดียวเป็นปกติอยู่แล้วแล้วพี่ทำงานก็ไม่ได้ว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าอะไรเงี้ยคอมเมนต์แชร์กันมาเผื่อว่าจะมีประเด็นมี topic อะไรให้เรามาคุยกันต่อในเทปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับหัวข้อนี้ก็จบแบบนี้แล้วกันใครมีอะไรก็คอมเมนต์ถามมาได้นะครับเหมือนเดิมแล้วก็อยากให้คุยอ่า
เปิดพื้นที่ด้วยนะเออ
ที่
อยากให้คุยเรื่องอื่น
หัวข้อต่างๆหัวข้ออะไรชีวิตในการทำงาน
เนี่ยประมาณนี้แหละเบาๆอย่างเงี้ยเออนี่เรื่องเรื่องกินข้าวนี่คุยได้เป็นครึ่งชั่วโมงแล้วนะฮะก็อยากรู้เรื่องอะไรอยากมาชวนคุยเรื่องอะไรก็
ไม่ต้องไปเข้มเบาๆอย่างนี้แหละอืม อืม อืม
พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยเหมือนเดิมนะครับใน Channel LONG SHOT นะครับ YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับแล้วก็พบกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้เราสามคนลาไปก่อนสวัสดีครับ